จำได้ว่าทำเมนูนี้ครั้งแรกตอนอายุ สิบแปด อายุจริงตอนนี้ไม่ต้องถามนะจ๊ะ ใครเขาจะไปบอก ต้องขอบคุณน้าสาวท่านหนึ่งที่เมตตาสอนเมนูนี้ให้กับเด็กน้อยตอนอายุ สิบแปด ในวันนั้น เมนูนี้ก็คือนำไก่ไปทอดกรอบ ให้ได้ความกรอบตามที่เราต้องการโดยที่ซาร่าจะคลุกเกลือและแป้งทอดกรอบบางๆ ทอดด้วยน้ำมันสำหรับทอดจนกรอบดี จากนั้นตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ตำพริกขี้หนูแห้ง พริกเหลือง กระเทียมไทย และใบมะกรูดหยาบๆค่ะ นำลงผัด ตามด้วยน้ำพริกเผาและปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปรี๊บ ปรี๊บ <laughs> ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีใส่คะน้าลงไป ตามด้วยไก่ทอดกรอบ เหยาะน้ำปลาก่อนยกเล็กน้อยค่ะ เพื่อความหอม จากนั้นเราก็จะชิมรสตามที่เราชอบเลย ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยมาทานข้าวกันค่ะทุกคน ตักคะน้าไก่กรอบราดบนข้าวสวยร้อนๆ ได้ทานอาหารที่เราทำเองมันอร่อยถูกใจแบบนี้แหละค่ะทุกคน อร่อยจนหยุดไม่ได้ ติดตามซาร่าได้ทุกช่องทางเพื่อนๆจะไม่พลาดการแบ่งปันคลิปดีๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกับซาร่าพาเข้าครัวในเมนูหน้าค่ะ